มาอยู่เด้อ6ตัวรองโอ้โหวิ่ง6ได้ตังค์นะเอ้าเฮ้ย61เน้นด้วย
16 นะจ๊ะ
กลับ 16ถูกนะครับเลขหน้าปกก็เคยมาและเคยไม่มา แล้วงวดนี้16พฤษภาคมจะมาหรือไม่มามาดูกัน
โอ้โห
เป็นยังไงฮะ เนี่ยฮะมี 2มี
โอ้โห
3โอ้โห ผมบอกได้เลยครับว่างวดนี้มีเฮ งวดนี้มีปังนะมี2มี3 2อะไรครับ20 23 28 3อะไรครับ31 35 39ตรงกับเลขสมคิดตรงไหน
อืม
มาแล้วนะครับ มหาลาภนะด้านซ้ายงวดวันที่2พฤษภาคมครับด้านขวามือของท่านผู้ชมครับ งวดวันที่16พฤษภาคมพุทธศักราช2567นะ อ่ะดูเลขหน้าปกเห็นแล้วเนาะนะงวดที่แล้วไม่มา งวดนี้อาจจะมาก็ได้นะ2กับ3มาตัวให้กันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆดู3ตัวโอ้โหมีลุ้นเหมือนกันนะ217 25 529 638 739เอ๊ะใครให้แบบนี้กันบ้างไปดูกัน นะอ่ะเดี๋ยวไปดูในเล่มนะอ่ะมาดูครับตรงนี้ เป็นเรื่องราวของคุยเฟื่องเรื่องตัวเลขนะ เนี่ยฮะรางวัลที่1เลขท้าย3ตัวมีอะไรเด่นฮะหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยเป็นอย่างไร เลขท้าย2ตัวเป็นอย่างไรฮะหลักสิบหลักเด่นนะก็เป็นการวางหลักปักตัวเลขนะตัวไหน ที่ไม่มา งวดต่อไปก็จะมานะแสดงว่าผิดงวดต่อไป งวดไหนผิดงวดต่อไปจะถูกนะสังเกตดูดีๆก็แล้วกันนะอ่ะก็ว่ากันไปสำหรับคนที่ตามในส่วนของคอลัมน์นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ ข้างในมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นะ อ่ะเปิดไปเรื่อยๆก็มีเรื่องราวเยอะแยะให้เลือกชมเลือกอ่านนะครับ อ่ะมาแล้วฮะโอ้โห
มาแล้วฮะฟ้าประทาน
ฟ้าประทาน ฟ้าประทาน
แทน
ฟ้าประทานตัวเต็ง เลข6ตัวรองเลข1นะ63 60 68 64อันนี้เป็นตัวเต็งนะอ่ะทีนี้มาดูตัวรองครับ13 10 18 14ลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนตัวกันประกอบไปด้วย23 20 28และ24งวดที่แล้วเป็นยังไงฮะทุกกี้เอามาเทียบมาเคียงหน่อยฮะผลงานงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วออก
มาไหมคะ
116 ล่าง
ก็พอได้อยู
17เอาตัวรองมา
่
ตัวรองพอได้อยู่
จับผิดนิดหน่อย
นะ เอาให้70ออก17เฉียดฉิวนะเฉียดฉิวเอาไปกันต่อครับคอลัมน์ต่อไปเป็นของ
ชึบ
เลขคัมภีร์หวยนะเด่น2รอง7นะ2อะไรครับ29
คัมภีร์
23 21ลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ7 7 9 7 3 7 1โอ้โหสวยทั้ง2สวยทั้ง7นะอ่ะทีนี้มาดู3ตัวคู่ใจนะตัวที่วงกลมคือตัวเน้นนะตัวที่ไม่ได้วงกลมคือตัวรองเน้นคือ7 2 9 7 2 3 7 2 1 9 7 9 9 7 3 9 7 1นะก็ว่ากันไปผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไงทุกกี้
เงียบ
เงียบจีรีใช่ไหมฮะ
เงียบจีรี
แสดงว่างวดที่แล้วหลุดงวดนี้มีลุ้นนะ
งวดนี้มีลุ้น
งวดนี้มีลุ้น อ่ะไปกันต่อนะไปดูเรื่องราว ตัวเลขไปหาแนวทางครับ เอามาฝากคุณผู้ชมหุ้นส่วนญาติธรรมและ FC สายบุญ SURINTV กัน มาแล้วฮะเลขผีบอกเอ้าโอ้โหทำไมเลขผีบอกตรงกับเลขหน้าปก2 3 2 8 8ผ่าครึ่งคือ3เลือกเอานะระหว่าง2 3หรือ2 8 6 1 6 4เอา3ตัวมีโอกาสนะ603 218งวดที่แล้ว เป็นยังไงบอกได้เลยครับ
อย่าเชื่อผ
งวดที่แล้วอย่าเชื่อผีนะผีหลอกผีหลอกงวดที่แล้วงวดนี้อาจจะไม่หลอกก็ได้นะ
ี ผีหลอก
งวดนี้ดูดีๆนะเลขผีบอกบอกแล้วนะเดี๋ยวว่าไม่บอกไม่เตือนนะเอาว่ากันไปเลขผีบอกนะ อ่ะไปแล้วฮะโอ้โห
อ๋อมาแล
มาแล้วฮะมาแล้ว
้ว พระเอก
มหาเลขธงชัยพระเอกของเรื่อง
พระเอก จะมาทวงตำแหน่งพระเอกเนี่ย
เอาสวยสุด สวยสุดคือเลข4รองคือเลข9นะ สวยสุดนะ43 40 41 47 48ลุ้นได้ทั้งบนและล่างนะอ่ะในส่วนรอง9น่าสนใจนะ น่าสนใจเพราะว่าติด3นะ93 90 91 97 98ไปลุ้นบนล่างอ่ะส่วนตัวรองมีลุ้นนะตัวกันโอ้โหมีลุ้นนะ23 20 21 27 28มหาธงชัยงวดนี้ ใครตามน่าจะมีโชคนะฮะเพราะว่างวดที่แล้วเป็นยังไงฮะ
ดู ก็พอได้อยู่
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วรอง6มาจริงโอ้โหให้16ตัวเน้น
หก ออก
ให้61ตัวเน้นออก 16
16 พอได้อยู่
ก็พอได้อยู่นะสำหรับมหาธงชัยเอาตามกันต่อนะใครจะตามมหาธงชัยตามกันต่อไป อ่ะทีนี้มาดู
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อมหาลาภนะเด่นคือ4รองคือ7/3นะชุด3ตัวประกอบไปด้วย2 7 3 5 8 4 3 6 7 2 5 4 7 4 1 4 3 7อ่ะทีนี้มาดู2ตัวบนล่างโอ้โหมีอะไรกันบ้าง48 47 46 43 76 75 73 72 39 38 35และสุดท้ายครับ32ครับเอาละฮะผลงานงวดที่แล้วเป็นยังไงคุณทุกกี้ เป็นยังไงเนาะงวดที่แล้วมีปรากฏที่กองฉลากไหมไปถึงไหม
มิตร
มิตรจีรี
ซีรี
ไม่ไปออกที่กองฉลากแสดงว่างวดนี้มีลุ้นนะ งวดนี้มีลุ้นก็ว่ากันไปนะฮะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างย้ำเรานำเสนอเป็นเพียงแนวคิดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
โปรดใช้วิจารณญาณ
นะ สูตรคิดสูตรคำนวณเนี่ยมีโอกาสเข้าและมีโอกาสหลุดนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการลงทุนมีความเสี่ยงหยุดเสี่ยงได้เป็นดีครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆนะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นะ
ของสองสิ่งที่ไม่ควรหยิบ
กลับบ้านเด็ดขาดอ๋อ
กลับบ้านเด็ดขาด
น่าสนใจต้องไปหาอ่านนะฮะ อ่ะมีอะไรอีกทุกกี้ เอามาแล้วฮะน่าจะเป็นหน้าสุดท้ายหรือเปล่า
นี่
เอา
เหล็ก
เลขเหล็กไหลแจ่มสุดคือเลข3รองคือเลข4นะแจ่มสุดคือเลข3รองคือเลข4นะ38
ไหล
31 35 39โอ้โหอันนี้เน้นๆนะแจ่มสุดคือเลข3นะรองคือเลข4 48 43 45 49ตัวกันครับ70 73 75 79ไปลุ้นได้ทั้งบนทั้งล่างจัดหนักเป็นยังไงฮะ038 039 743 749ขอดูผลงานงวดที่แล้วหน่อยฮะ เป็นยังไงฮะ
เกือบได
โอ้โหงวดที่แล้วเกือบได้
้ เกือบได้แต่ไม่ได้
เกือบได้แต่ไม่ได้นะก็ว่ากันไปเนาะ
อือฮึ
เอาละฮะไปกันต่อครับในมหาลาภมีให้เลือกให้ชมกันเยอะ นะเอาเฉพาะหน้าฟันธงก่อนเป็นยังไงฮะฟันธง2มา1มันจะจริงหรือเปล่านะต้องรอผลนะงวด16พฤษภาคมนี้2กับ9มาตัวเนี่ยจะจริงหรือเปล่านะ2 7 2 5 2 4จะจับคู่ถูกหรือเปล่านะ9โอ้โหจะจับถูกหรือไม่นะ9 6 9 3 9 2บอกได้เลย มีลุ้นงวดที่แล้วไม่มาใช่ไหม
ไม่มา
อ่ะขอชมนะงวดที่แล้วไม่มางวดนี้รอผลเลยนะ อ่ะถ้าฟันธงงวดที่แล้วไม่มา งวดนี้รอผลเลยต้องเห็นแน่นอนสำหรับ2กับ9ต้องเห็นแน่นอนนะจะ2หรือจะ9นะ
ก็ไม่รู้
ก็เชียร์2หรือเชียร์9แหละผมเนี่ยเชียร์ทั้ง2เชียร์ทั้ง9แต่ไม่รู้เขาจะจับวินถูกหรือเปล่า
เขาจะมาไหม
อ่ะถ้า 9กับ 2 2กับ9คือ92นะหรือ93นะอ่ะ2อะไร2552ก็ตามมาจนเหนื่อยแล้วนะหรือ2772ก็ใช้ได้นะอ่ะทีนี้มาดูสูตรประสบการณ์ อาจารย์ประสิทธิ์เขาบอกว่าเด่น5ชุด3ตัวนะ935 632 325 529อ่ะมาดู2ตัวนะรองคือ3กับ6ใช่ไหม รองคือ3กับ6ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่รอผลนะ16พฤษภาคมนี้55 54 50 39 36 35 69 62เนี่ยอ่ะดูกันเต็มๆนะทั้งฟันธงทั้งสูตรประสบการณ์อาจารย์ประสิทธิ์นะก็ว่ากันไปครับ อ่ะทีนี้มาดูครับโอ้โหน่าจะเป็นหน้าสุดท้ายหรือเปล่านะอ่ะมาดูเส้นทางรวยครับวางไว้เลข3โอ้โห ชนเข้า เบ้าตาเลยนะ32กับ38นะชนเข้าเบ้าตานะ32กับ38ตัวเลขมันเหลื่อมนะโอ้โหอ่ะมาดูเลขเหนือเซียนครับให้9เนาะก็น่าสนใจนะฮะ91 95 98จับถูกหรือเปล่าเนาะเลขเหนือเซียน เลขพ่อแก่นะให้1กับ5นะ3ตัวมี3 9 1 2 8 0 7 5 4 1 8 3 9แล้วก็54อ่ะทีนี้มาดูเทพสถาพร คอลัมน์นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะให้8กับ2นะฮะเน้นเป็น8 1 8 4 2 3 2 9เทพสถาพรงวดนี้มีลุ้นนะอ่ะระวังเบิ้ล2 2ด้วยนะฮะอ่ะ3ตัว8 4 3 2 7 4งวดที่แล้วผลงานเป็นยังไงฮะขอดูหน่อยฮะผลงานงวดที่แล้วดูทั้งเล่มเลยฮะ อ่ะดูทั้งเล่มเลยฮะเป็นยังไงฮะดูกันเอานะมีใครเข้าบ้างเอาฟันธงเข้านะ
นี่เลขด่วนนี่น่าสนใจนะ
เลขด่วนนี่น่าสนใจ
สังเกตดูมันจะมาบ่อยอยู่
เลขด่วนมาบ่อยนะสำหรับเลขวิ่งนะแล้วก็ฟันธงนะอ่ะว่ากันไปนะเอาทีนี้มาดูกันต่อนะฟันธงงวดนี้ฟันเลข6เอ๊ะจะจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องตั้งเป็นข้อสังเกตตั้งเป็นข้อสงสัยนะฟันธงเลข6 60 61 68นะ16มันออกแล้วมันจะออกอีกหรือไม่61รอผลก็แล้วกันนะอ่ะทีนี้มาดูฟ้าสั่งรวยนะสั่งรวยที่438ถ้ามาจริงคนตามก็รวยนะแต่ไม่แน่ก็อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับอ่ะทีนี้มาดู2ตัว42 43 48อ่ะเลขด่วน งวดที่แล้วให้11มาจริงงวดนี้ให้0 0อะไรครับน่าสนใจไหมฮะ03 05 06หรือมาแรงแรงหรือเปล่า036นะมหารวยครับ732โอ้โหอาจจะมาครบนะฮะ อาจจะมาครบนะ732เนี่ย มาแน่ๆ เน้นๆ จริงหรือเปล่า ต้องรอผลนะ 70 31 28 และ 64 เอาระวังเบิ้ลมีอะไรฮะ 00 22 66 88 นะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะฮะคือการนำเอานิตยสารมหาลาภเอามาแบ่งปันนะเอามารีวิวทุกหน้าที่มีตัวเลขเอามาฝาก FC แฟนคลับ สายบุญ SURINTV นะคู่มือเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มหาลาภนะฮะรอผลครับ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ ทุกอย่างเน้นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านผิดถูกอย่าดราม่า อย่าด่า อย่าว่ากัน อ่ะ ขอให้โชคดี มีโชค ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณนิตยสารมหาลาภครับ